สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังน้องมุก Family นะคะนะวันนี้ก็มาหาจากแห่งานที่บ้านท่าลาดแล้วนะกับพี่สินนะวันนี้ก็นะค่ำๆก็พาน้องมุกนะออกไปอาบน้ำกันที่สระนะคะ นี่สาวสวยของเรามาแล้วนะ สาวสวยนะไปอาบน้ำสระ นะวันนี้จะดื้อหรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูกัน นะที่สระนะคะโอ้เสียงด้วย อาจารย์สวยโอ้สาวสวยเดี๋ยวไปเจอกันที่สระนะคะ นี่นะ จะมาถึงสระแล้วนะตอนนี้ก็ จะไปไหนจะลงสระหรือจะไปไหนนะตัวเองอะ เดินตามเดินตามเดินไวมาก ลงอาบน้ำลงอาบน้ำ ตอนนี้ก็ ค่ำๆ เพิ่งมาถึงนะเพิ่งมาถึงเพิ่งกลับมา ถึงก็เลย พาน้ำมุก มาอาบน้ำซะก่อนก่อนค่ำ ก่อนมืด นะ วันนี้แม่ควานมาด้วยนะไม่ดื้อไม่ไปนะ อยากจะไปหาพี่สินนะไปไม่ได้แล้วมืดแล้ว กว่าจะกลับถึงบ้านเดี๋ยว <laughs> แดงทำอะไรแดง แดง แดงระวังขาหลังนะแดงนะ นะขาหลังไวมาก ดูทำ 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 ดูทำเข้า ดูทำเข้า <laughs> อู้ <laughs> อย่างนี้ใช่ไหมทุกวัน อย่างนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแดงโอ้ยแดงโอ้ยโอ้ยแดง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกลียวกราดมากเนี่ยอู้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  โอ้ยหายไปแล้ว อุ้ยโอ้ยเกลียวกราดมาก เกลียวกราดมาก เธอจะไปไหนนะเธอน่ะ
น้อย น้อย น้อยมุน
เธอจะไปไหนเธอ
เฮ้ย ถอย ถอย
เคยได้ไปนะ เคยได้ไปแล้วก็
ไอ้ถอย ถอย
อาบน้ำ อาบน้ำก่อน จะรีบขึ้นไปไหน โอ้ ดู ดูไม่พอใจป้ากวาน ดู เออ เออ <laughs> โอ้ย จะให้ลงไปด้วยได้ยังไงล่ะ ถ้าเป็นแบบเนี้ย โอ้ ดู ดูทำ ดูทำ โอ้ย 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 ดู ดู โอ้ย โอ้ย
ถอย
ไม่พอใจป้ากวานดูนะ ดูนะ ป้ากวานให้อาบน้ำอีก ป้ากวานให้อาบน้ำก่อน
ถอย
ให้อาบน้ำก่อน
ถอย ถอย ถอย
อาบน้ำให้มันสดชื่นก่อน ดูไม่พอใจ <laughs> โอ้ย
ถอย มุดลง มุดลง
โอ้ เอ้ย ขา ขา <laughs> เป็นอะไร ฮะ เป็นอะไร โอ้ย โอ้ย ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้ว โอ้ ดู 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 <laughs> โอ้ย ยิ่งกว่าเด็กๆ ซะอีกนะนี่ มีไม่พอใจนะ มีไม่พอใจแล้วก็ เออ เออ นี่ <laughs> เออ เออ ดู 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 โอ้ย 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 ลุกไหวไหมล่ะนะ ลุกไหวไหมล่ะนะ
โอ้ย โอ้ย
อาบน้ำก่อน จะวิ่งขึ้นไปไหนนั่น ดู ดู ดูทำ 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 โอ้ย โอ้ย ไล่แม่ควานสะบอนี่ ฮะ ไล่แม่ควานสะบอนี่ <laughs> โอ้ย ต้องขึ้น ต้องขึ้นนะ ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นเนี่ยไม่กลับบ้านนะ โอ้ย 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 มาแล้ว นะ เอ้ย เอ้ย โอ้ย ก็เล่นไป โอ้ก็เล่นไป โอ้ก็เล่นไป โอ้ก็เล่นเป่า เป่า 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 เอ้ย เป่า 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 เออ ตักบนสูงกัน เลย เป่า เป่า ไปกลับบ้านกันนะ ค่ำแล้วนะคะ นะ วันนี้ก็ เดี๋ยวเราพากันกลับบ้านนะคะ ท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องน้องมุกนะ พังน้องมุก Family ด้วยนะคะนะ ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ